สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันพฤหัสวันครูนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกชุกนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ ว่ากันว่านะครับเป็นข้อสันนิษฐานนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกของหลวงพ่อเงินนะครับ สร้างราวๆปีพศสองสี่สองศูนย์นะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะผสมแก่ทองเหลืองนะครับ หรือบางท่านนี่อาจจะเรียกเป็นเนื้อสำริดนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทุกคลิปนะครับ ผมออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับ ผมไม่มีสคริปต์นะครับ ผมหยิบองค์ไหนขึ้นมาได้นี่ ผมมาลงทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube เลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับ คราบขี้เบ้าคราบดินไทยนี่ฝังตัวแน่นโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันลึกชัดเจนนะครับ เราจะเห็นเส้นจีวรนะครับ จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ สังคตินี่ก็จะหนานูนใหญ่นะครับ มองดูด้านข้างนี่จะเห็นลวดลายจีวรนะครับ คราบขี้เบ้าคราบดินไทยนี่ฝังตัวแน่นโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ส่วนด้านหลังนี่การแต่งพิมพ์ร่องรอยจีวรนะครับ อ่อนผิวสวยงามนะครับ สังเกตเห็นคราบขี้เบ้านะครับ คราบดินไทยก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ส่วนฐานนี่จะเป็นฐานเรียบเลยนะครับสังเกตเห็นคราบดินไทยคราบขี้เบ้านะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ คราบขี้เบ้าคราบดินไทยนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ กระแสทองเหลืองนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ลวดลายจีวรนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลย สังเกตเห็นนะครับ สังคตินี่ จะแบนราบใหญ่เหมือนไม้กระดานเลยนะครับหรือแผ่นกระดานเลยนะครับเกตเห็นนะครับคราบขี้เบ้านี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับ ในหลืบในร่องในรอยจีวรนะครับทางช่องเบญจวรรณนี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ สิ่งไหนส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายนะครับ ถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นกระแสทองเหลืองนะครับโรยตัวบนพื้นผิวพระกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับองค์นี้เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับจะแก่ทองเหลืองบางท่านจะเรียกเนื้อสำริดนะครับสังเกตเห็นคราบขี้เบ้านะครับ ผสมผสานกับคราบดินไถนะครับ ร่องรอยจีวรนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ ว่ากันว่าเป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกของหลวงพ่อเงินนะครับแต่ออกวัดท่ามะไฟนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับยุคนี้นะครับสังเกตเห็นนะครับ ฐานล่างมีรอยตะไบบางๆนะครับ คราบขี้เบ้าคราบธรรมชาติคราบความเก่านี่ฝังตัวแน่นนะครับสภาพเก็บไม่ได้ใช้นะครับองค์นี้นะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับด้านหลังสังเกตเห็นนะครับ รอยแทงรอยตะไบนะครับ ทองกระแสทองเหลืองนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับโทรเข้ามาสอบถามนะครับเกี่ยวกับพระสมเด็จหรือพระต่างๆนะครับ ผมต้องกราบเรียนทุกๆท่านนะครับผมเปิดบูชาราคากลางนะครับไม่มีราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ส่วน ท่านไหนชอบในราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่านต้องไปทางนั้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เรามาดูสภาพคราบดินไทยพื้นผิวพระเนื้อโลหะผสมนะครับ หลวงพ่อเงินออกวัดท่ามะไฟนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะย่นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับแล้วท่านจะรู้นะครับในสิ่งที่ผมออกมาสื่อนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ค่อนข้างที่ จะออกเป็นแก่ทองเหลืองนะครับ สังเกตเห็นนะครับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ รายละเอียดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับ ว่ากันง่ายๆคือเนื้อโลหะผสมแก่ทองเหลืองนะครับ มาดูสภาพธรรมชาติความเก่านะครับ ความเป็นไปได้เนื้อโลหะร้อยกว่าปีนะครับ เห็นนะครับ สภาพไม่ได้ใช้นะครับองค์นี้ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงาน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกอีกแล้วนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับ ทุกๆท่าน